สวัสดีค่ะ แม่ลินมาแชร์วิธีทำกระทงใบตองกลีบชั้นเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วันนี้เราจะทำเป็นกระทงชั้นเดียวนะคะ แต่เราจะทำกลีบสองแบบค่ะ แบบแรกนะคะ เป็นกลีบบัวแบบนี้ค่ะ วิธีพับนะคะ ให้เราตัดใบตองความกว้างหกเซน ความยาวสิบแปดเซนค่ะ เสร็จแล้วเราพับหาจุดกึ่งกลาง เสร็จแล้วพับเฉียงนะคะ แล้วก็พับตรงลงมาค่ะ พับเฉียง แล้วก็พับตรงลงมาค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วบิดเอาไปไขว้กันค่ะ ด้านหลังจะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เราเย็บค่ะ ต่อไปให้ตัดนะคะ อีกกลีบหนึ่งเราจะทำเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เราจะใช้ดอกพุดปลอมนะคะ และใบตองให้ตัดใบตองความกว้างหกเซน ความยาวสิบแปดเซนค่ะ พับหาจุดกึ่งกลางค่ะ พับเฉียง แล้วก็พับตรงค่ะ พับเฉียงนะคะ แล้วก็พับตรงลงมาค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้พับด้านข้างเข้ามาค่ะ แล้วก็บิดยกขึ้นหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ พับเข้ามานะคะ บิดยกขึ้นค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราตัดปลายออก เย็บค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ดอกพุดเข้าไปตรงกลางค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ฐานกระทงแม่ลินจะใช้เป็นต้นกล้วยเส้นผ่าศูนย์กลางสิบหกเซนค่ะ ตัดสูงขึ้นมาประมาณห้าเซนนะคะ วิธีติดเราจะติดกลีบนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็จะใส่กลีบนี้เข้าไปค่ะ เวลาเราใส่กลีบนะคะ ให้กลีบบัวตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปอยู่ใต้กลีบนี้แบบนี้นะคะ แล้วก็อันต่อไปก็จะสอดเข้าไปตรงนี้ จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะตกแต่งด้วยดอกมัมสีขาวนะคะ ให้เราเสียบกับไม้กลัดค่ะ แล้วก็ปักลงไปนะคะ ตรงกลางให้เราปักธูปกับเทียนลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราจะปักด้วยดอกบานไม่รู้โรยสีม่วงค่ะ ตัดก้านออกนะคะ เราเสียบด้วยไม้กลัดค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ลองทำดูนะคะ